สวัสดีครับ ผมพีนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวัน จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเลขของตัว Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ราคาของ Bitcoin ก็ค่อยๆซึมลงมานะ ไซด์เวย์อยู่แล้วก็ซึมลงมาตามแผนของเราที่มองไว้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแผนเราในกลุ่มเมื่อวานนะครับ ก็เรามีการดัก sell หรือ short กันมาตรงโซนนี้ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย โดยประมาณราคาไม่ผ่านแนวต้านแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ก็ใครที่เทรด Bitcoin ทองคำและอยากจะเข้ามาเทรดด้วยกันในกลุ่มก็สามารถอ่ะคลิกนะครับในส่วนของตัวกลุ่มตรงนี้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้นะใครที่สนใจจะเข้ามาพูดคุยด้วยกันก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ สอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดูนะครับ หรือช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของคนที่อยากจะเริ่มต้นลงเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็ลงทะเบียนผ่านลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ขั้นตอนการเปิดบัญชีก็ดูตรงนี้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันทีนี้กลับมาดูที่กราฟของตัว Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะ ภาพของมันเริ่มเริ่มดูไม่ดีแล้วนะ ก็มีโอกาสที่จะทำการแยก segment อาจจะเป็นขา X ที่จะขึ้นต่อใน cycle ถัดไปก็คือ A B C X A B C หรืออาจจะเป็นการจบรอบของภาพขาขึ้น ในภาพระยะกลางอาจจะมีการพักตัวในภาพภาพใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเทรนชุดนี้จะจบหรือยังนะครับ ถ้าจบก็อาจจะมีการพักตัวสำหรับใครที่รอซื้อรอบใหญ่ก็อาจจะรอซื้อจังหวะตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมาดูทีนึงว่าลงเป็นขา C สั้นหรือ C ยาว หรือว่าเป็นแค่โครงสร้างย่อยของก้อนนี้ที่ยังไม่จบ ค่อยไปดูในหน้างานตอนนั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นที่เราตามเคสก็มีหลักๆน่าจะมีด้วยกันอยู่สองเคสก็คือ A B C กับขึ้นไปขึ้นสามนะครับ ส่วนเคสที่ตามเป็นขาห้าเนี่ยน่าจะให้น้ำหนักน้อยไปแล้ว ตอนนี้ดูทรงมันเหมือนนอนนะครับ โอเค อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันในภาพใหญ่ ทีนี้พอเรามาดู time frame week โครงสร้างของราคาก็ยังเห็นการพักตัวนะ ตอนนี้มีแรงขายมาเป็นสัปดาห์ที่สามนะ แต่นี่คือต้นสัปดาห์อยู่ อาจจะกลับขึ้นไปยืนปิดเขียวก็ได้อีกประมาณหกวัน เพราะนี่เป็นวันจันทร์ ราคายังซึมลงมานะครับ ส่วนตัวนะแอบมองว่า A B C X A B C คิดว่าน่าจะมีการพักนะครับ แต่ยังลุ้นนะครับในภาพของ week เนี่ย ก็คือชุดนี้นะครับ ถ้าเราซูมไปดูของ week เนี่ย A B C X A B C ตอนนี้ยังลุ้นเป็นขา X ได้อยู่นิดนิดนิดหน่อยๆนะ แต่ X เริ่มไม่สวยเท่าไหร่นะ เพื่อจะขึ้น A B C ชุดหนึ่ง ก็คือนอนชุดที่สามแต่ X เริ่มไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าแรงขายค่อนข้างเยอะแล้วก็ชุดที่ไปเนี่ยโดนขายมาค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะตกที่รอบของการจบ cycle ชุดนี้มากกว่าตรงนี้อาจจะเป็น cycle ใหม่ซึ่งอย่างที่ผมบอกอาจจะเป็น X ในภาพใหญ่หรือเป็นการลงขา B ในภาพใหญ่หรือขา C ในภาพใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันตอนนั้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปตามเทรนชุดนี้ต่อครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ เราไปดู time frame day ครับ time frame day เราเห็นโครงสร้างของราคาเริ่มมีการแยก segment นะ ผมก็เลยมองว่าชุดเนี้ยน่าจะลงเป็น diagonal นะครับลงแบบ ค่อยๆซึมลงซึ่งตรงนี้อ่ามันก้ำกึ่งนะเดี๋ยวผมวัดนิดนึงนะ ชุดนี้ ถ้าแบบ ยังใจดีนะ เคสนี้ก็ยังลุ้น terminal ได้อยู่นะเพราะว่า ถ้าตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B ตัวนี้คือขา C ไอขา B ขา B มันเกิน หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันน้ำหนักไปที่แฟลต เคสนี้มันเหมือนแฟลต ขาแรกนะเหมือนแฟลตมันก็เลยออกน้ำหนักถ้าเป็นแฟลตผมเลยมองว่า ก็มีด้วยกันสองเคสก็คือลงมาเป็น non A B C แต่ non เนี่ยขา C ไม่สวย non ผมอาจจะตัด ก็คือถ้าจะลงก็คือมีด้วยกันอยู่แค่สองเคสนะที่ผมให้ความสนใจคือเคสที่หนึ่ง ก็คือลงมาเป็น หนึ่ง หนึ่ง x terminal นะครับ ลงมาเป็น หนึ่ง x terminal rebound สอง ลงสามอันนี้อาจจะอยู่ในขาสี่เดี๋ยวลงขาห้า ในรูปแบบของ หนึ่ง x terminal สองก็ต้อง ต่อไปขึ้นสี่ก็ต้องสลับนะสี่อาจจะเป็น triangle หรือ zigzag เพื่อลงขาที่ห้า กับไอเดียที่สองนะครับ เคสสีฟ้าก็คือร่วมสวิงเลยก็คือตรงนี้ อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งหรือ A แล้วตัวนี้อาจจะเป็นโครงสร้าง poly wave ของคลื่นสองหรือ B ที่จะลงสามซึ่งเคสเนี้ย ค่อนข้างอันตรายเพราะลงแรงและลงลึกกว่า อันนี้คือขา buy ต้องระวังเคสนี้แค่นั้นเองแต่ถ้ามันลงแค่เป็นเคสแรกสีชมพูที่ที่ผมบอกเนี่ยอันนี้ก็มีลุ้นที่จะเด้งได้ส่วนตัวให้น้ำหนักของเคสที่หนึ่งมากกว่านะ ถ้าเทียบคะแนนกันณหน้างานนะเดี๋ยวขอเช็ค segment ที่สี่นิดนึง segment ที่สองเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่วัน segment ที่สี่ก็น่าจะใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันตอนนี้ใช้เวลาสามวันละ สอง หนึ่งวัน สองวันสามวันโดยประมาณเนี่ย ก็ประมาณวันพุธถ้ามีข่าวนะวันพุธหรือวันอังคารพฤหัสเนี่ยน่าจะทราบแล้วในการลง segment ที่ห้า นะครับเพราะฉะนั้นขา sell หรือขา short ยังได้เปรียบอยู่ระยะสั้นอาจจะมีเด้งบ้างแต่ขา sell ขา short ยัง หาจังหวะในการ sell หรือ short ลงต่อได้ จนกว่าราคาอย่างที่ผมบอกถ้ากลับมายืน สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ได้เนี่ยขาขึ้นถึงจะกลับมาแบบน่าสนใจ จริงๆในภาพใหญ่นะแต่ในภาพระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวว่ากันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาตามดูชุดนี้ต่อครับ ชุดขาลงชุดนี้นะครับ ลงมาทำ low ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ เราดับไปดู time frame สี่ชั่วโมงครับ พอ drop มาดู สี่ ชั่วโมงนะครับ เห็นโครงสร้างราคา มีการดีดตรงเนี้ยเข้าเกณฑ์ของซิกแซกได้อยู่นะ เพราะว่า ขาแรกเนี่ย ขาแรกเนี่ยมันมาไม่ถึง หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ในเกณฑ์ปรับตื้นนะ สามสิบแปดจุดสอง แล้วขา C ขา C เนี่ยมันก็ไปไม่ลึกนะ ไปไม่ถึง หกสิบจุดแปด หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นซิกแซกจริงก็อาจจะเจอ target ถ้าเป็น target ซิกแซกเนี่ย เอฟเฟกต์ในการลงของชุดนี้ก็คืออย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าชุดนี้มีโอกาสย่อถึง สี่หมื่นหกร้อยหกสิบสาม เหรียญเนี่ย เนี่ย เอฟเฟกต์คืออย่างน้อย แล้วอาจจะมีการดีด rebound เป็น เป็นคลื่นย่อยของคลื่นห้าแล้ว อาจจะเป็นหนึ่งน้อย แล้วก็ rebound สองน้อยไปลงสาม สี่ ห้า เตรียมลงต่อนะ เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่อย่างน้อยถ้าเกิดขาขึ้นจะให้ดูดีต้องกลับมายืนเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งก็ตอนนี้ยังไม่เห็น เพราะฉะนั้น ผมมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งย่อย เพื่ออาจจะลงสองย่อย ของขาที่ห้าแล้วนะ นะครับ ขาที่ห้า กรณีที่สี่มันจบที่ที่ขานี้แล้วนะ ก็คือตรงนี้ โดยเทียบไซส์เวลาที่ใกล้เคียงกันนะ แต่ worst case ถ้าไม่จบตรงนี้ก็อาจจะเป็น ขา B แล้วเดี๋ยวมีขา C อ่ะ ขา C ซึ่งถ้าเราวัดตอนนี้ ขา C มีโอกาสที่จะ break high ไหม ก็ลองเทียบนิดหนึ่งว่า ราคาแรงขายมาเท่าไหร่ละ หกสิบจุดแปด ถ้าต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาในเคสของ flat หรือเคสของ flat เนี่ย หรือเข้าเคสของ triangle เนี่ย แปลว่าขา C อาจจะไม่ได้เป็น C ที่เบรกตรงนี้ได้ครับ ตราบใดที่ผมบอกว่าถ้าไม่เบรกก็ มีโอกาสลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ผมตามเป็นคลื่นหนึ่งย่อยนะ ของขาห้าแล้วนะ ตอนนี้เราตามขาห้าใช่ไหม ชุดสีฟ้าเราตามเป็นคลื่นหนึ่งย่อยนะครับ หนึ่งย่อย แล้วในหนึ่งย่อยเนี่ย มีสีเหลืองอีกเคสหนึ่งก็คืออาจจะมีหนึ่งน้อยเนี่ยสองน้อย สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอาจจะมี rebound สี่ เพื่อลงห้าแล้วก็จบหนึ่งสีสีฟ้าแล้วอาจจะ rebound สองสีฟ้านะครับสองสีฟ้า แล้วก็ลงสามสีฟ้า เพื่อให้จบห้าสีชมพู อ่ะภาพไอเดียเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ในภาพระยะสั้นของหนึ่งชั่วโมงผมก็เลยมองว่าถ้าราคาลงมาต่อ นะครับ แนวรับตรงโซนนี้นะครับ มีลุ้นที่จะเด้งของ ขึ้นสี่นะครับ ขึ้นสี่สั้นๆนะ เนี่ย อ่ะเนี่ยตอนนี้น่าจะจบสามนะครับหรือสามมันจะลงได้อีกนิดนึงนะครับ แต่โซนนี้มีลุ้นที่จะเด้งได้นิดนึงของ wave สี่ซึ่งเป้าหมายในการเด้งสำหรับคนเทรดสั้นก็ หวังแค่ สามสิบแปดจุดสอง ของชุดนี้ก็ได้อ่ะแต่ยังไม่รู้ว่าจบตรงไหนนะ อาจจะต้องไปย่อยใน time frame สิบห้านาทีหรือ สามสิบนาทีหรือ ห้านาทีเพื่อหาจังหวะในการเล่นรอบเด้งชุดนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย เป็นเป้านะครับ ถ้าอ่ามองก็คือตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จบ หนึ่ง แล้วก็อาจจะ rebound สอง ลง สาม สี่ ห้า ไอ้ตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่อาจจะเป็นเด้ง หรือถามว่าพรวดลงมาถึงตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะ เพราะฉะนั้นขา buy ต้องระมัดระวังนิดนึง หลุดตรงนี้เมื่อไหร่มีโอกาสที่จะมาทดสอบตรงนี้ ตรงนี้ได้ แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ย ก็ยังลุ้นที่เป็นเคสสี่ที่ยังไม่จบได้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอในการเทรดตอนนี้ก็คือถ้าราคาย่อลงมาณหน้างานตรงนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยประมาณ แล้วก็ สี่หมื่นหกร้อย เหรียญโดยประมาณเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเด้งขาสี่ได้ สั้นๆนะ อาจจะเด้งสั้นๆนะชุดนี้ เพราะระวังการลงต่อนะครับ การลงต่อ แต่ถ้าเกิดใครเข้าแล้วมันดีดขึ้นไปแรงๆเนี่ย ก็อาจจะลุ้นเป็นการเด้งเคสที่ B จบและเด้งขา C ได้นะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่นะครับ ระวังอย่างที่บอกอาจจะดีดแค่สองแล้วลงมาสาม สี่ ห้า ก็ในรอบถัดมาจะอยู่ที่ประมาณโซนนี้ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สี่หมื่นสองร้อย แล้วก็ในรอบถัดไปก็ สามหมื่นเก้าพัน อันนี้เป็นเป้าในการลงถัดไป อันนี้คือลงมาได้หมดนะครับ แต่อาจจะมีเด้งได้นะตามโซนพวกนี้นะครับ ในส่วนของโซนแนวต้าน ถ้าเกิดว่ามัน confirm ว่าเป็นขา B เนี่ย ก็อาจจะขึ้นมาทดสอบขา C ที่โซนนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่ารอดูที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย แล้วก็ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย อาจจะ sell หรือ short สั้นๆนะครับ เราเข้ามาดูทีหนึ่งว่ามันจะเป็นขา C หรือว่ามันเป็นการขึ้นของขาเคสที่ X ในภาพใหญ่ที่ยังไม่จบประมาณนี้ ถ้าเป็นเคสนี้ก็คืออันนี้อาจจะเป็นภาพของ A B C แบบนี้แล้วค่อยลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูชุดที่ย่อตรงนี้อีกนะว่าภาพใหญ่มันกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ไหมนะครับ แต่ภาพเบื้องต้นมองมองประมาณนี้สำหรับไอเดียในการเทรด Bitcoin หรือว่า บี ที ซี ในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านในการเทรดไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้ สวัสดีครับ